ถ่ายที่ story หน่อย
อ่านก็ลืมดู
ยังไม่ได้
คำถาม แน่ใจว่าต้องรีบพูด
น้ำท่วมเลย น้ำน้ำ
อ่ะ เออ
จับไว้ก่อน
ต้องการซื้อไอ้
เกลือแร่
ซื้อยาแก้ตะคริวเจ้าโปร
นี่เราจะไปที่ไหนกันถามเจ้าของทริปหน่อย
นี่ไปไหว้พระเก้าวัด
อืม
ก็เราจะใช้เส้นที่คุ้นเคยเนี่ยแหละแถวๆเนี้ย ไปถึงวัดสะพานสูง
ระยะทางโดยรวมก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะวันนี้ยี่สี่สิบโลได้ใช่ไหมไปกลับ
นอนใช่ห้าสิบ
โอเคเดี๋ยวแล้วพร้อมแล้วเจอกัน
โอเคครับตอนนี้ถึง
ถึงวัดเกาะ
วัดที่หนึ่งนะครับวัดเกาะเกรียง
วัดเกาะเกรียงนะครับ นับจากเริ่มจุดเริ่มต้นกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะ
ก็ สิบสองครับ
ตอนนี้สิบสองกิโลเมตรผ่านไป
เราปั่นมาสิบสองกิโลเมตร
ใช้เวลาเท่าไหร่จากตรงที่เราปั่นมาตอนนี้เราเริ่มจากแปดโมง
ใช่
กว่าๆนิดๆใช้ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที
เริ่มแถว ก็ที่เห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่เนี่ยก็หลวงพ่อโต ใคร ศรัทธาก็มาสักการะบูชาได้ที่วัดเกาะเกรียง
หอดศอก ชูเล็บ ว้า
อ่ะตอนนี้เราถึงไหนกันแล้ว
โอเค ตอนนี้เราถึงวัดอินนะครับ วัดอินก็
อินทราราม
จุดหมายที่สอง ก็
กิโลเมตรที่เท่าไหร่จากจุดเริ่มต้นฮะ
น่าจะสิบห้าครับก็
สิบห้าหรือสิบเจ็ดสิบห้า
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแหละประมาณนี้
อ่า
ก็เราได้ถวายสังฆทานกันไปชุดหนึ่งสองชุดนะครับที่วัดอินก็ วัดนี้เป็นวัดใหญ่นะวัดใหญ่จริงๆถ้าไปดูประวัติก็เป็นวัดที่ดังอยู่เหมือนกัน ก็แต่ต่อจากนี้เราเราจะไปวัดบางจาก ก็
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ไปต่อครับ
ป่ะ โอ้ยคนเยอะ
โอเคครับก็มาถึงวัดที่สามครับอันนี้คือเราอยู่กันที่วัดบางจากครับตอนนี้ คนจะนิยมมาสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับก็หรือก็จะมาลอดโบสถ์ ที่วัดตรงนี้นะครับก็จะมีให้ลอดโบสถ์แล้วก็ให้ลอดใต้ท้องช้าง
โอเค
นะฮะโอเคนี่เป็น เป็นวัดที่สามนะเดี๋ยวเราจะไปต่อให้ครบเก้าวัดนะ โอเคครับไปเจอกัน
นี่ขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยานี่น้ำท่วมเลย ขับไปดู
ถามได้นะครับถามได้
ขับไปดูกลับไปได้เหมือนกัน
ถามได้นะครับ
อ๋อจำได้แล้ว นี่โยมทำไมมาคลอดเด็กล่ะ และไปเกิดอยู่ที่สวรรค์ชั้นไหน ท่านถาม แน่ใจว่านางต้องได้ขึ้นสวรรค์เพราะทำบุญทำทานมามาก
เอ่อตอนนี้เราก็มาถึงวัดเอ่อสะพานสูงนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ คนบูชากันมากมายนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์ จะขออะไรก็ขอได้นะครับนี่ใครที่มาบูชาเอ่อวัดสะพานสูงอยู่ที่ แถบนนทบุรีเนาะ
ได้
วัดกลาง
วัดตาล
ตาลวัดตาล
อ่าตอนนี้เราอยู่วัดตาล ประตูปิดเข้าไปไม่ได้ อืม ต้องไหว้ข้างนอก
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เก้าแล้ว วัดเก้าวัดอะไรนะฮะ บางนางบุญ
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นหรอกอ่ะ
วัดบาง
อ่ะ เออ
จับไว้ก่อน มันมันเก่งมากเลยนะดู
แล้วค่อยๆเหยียบขึ้นมาได้ไหม
ซ้ายขึ้น
ถ้าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรขาดค้างไว้ก่อน
ฮึบ
ลง
มันจะขึ้นแล้วพี่
นี่นี่ นะขึ้นอ่ะ
โอ้
เกาะต้นไม้
แสดงว่า
คือต้องหาซื้อไอ้
ร่างการ ร่างการขาด
เกลือแร่
ซื้อยาแก้ตะคริวเซาโปร
นั่นคือยาแก้ตะคริว
ก็คือเกลือแร่
ถ้าว่ายน้ำนี่